คืนที่หนึ่ง อ่าเราวันนี้ทุกคนอยู่นี่ map ที่ชื่อว่า Hotel Experience Experience นี่ผมเป็นแบบมีหลายแนวมากเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่าแบบ ผมเห็น map ตัวไหนมันจะมีเขา Experience แบบ The Gas Station Experience Warehouse Experience Hotel Experience แต่ School Experience เห็นเพียบเลย อันนี้คือ Hotel Experience คือผมเห็นสักพักเลยแต่ผมยังไม่มีเวลาเล่นนะ ซึ่งผมมาเล่นแล้วเพราะว่า
Welcome to your first night as a receptionist at the Silverstone Motel.
เจอสับคืนแรกใน การทำงาน
Give the guests the keys to the
ใน Silver Zone Motel
and do all the work assigned.
ต้อนรับแขกด้วยการเอากุญแจห้องต่างๆที่เขาขอให้ทำงานได้ดีด้วยแหละ โอเคก็ไม่ยากนะงาน เอาจริงไม่ใช่ว่าผมไม่อยากเล่นหรอกนะแต่ว่า ผมหาคนเล่นด้วยกันไม่ได้เลย ขอห้องสามหน่อยครับ โอเค นี่ครับกุญแจห้องสาม คือไอ้พวกมันเล่นด้วยกันเยอะๆในเกมผีเนี่ย คุณทำใจเลยว่ามันจะไม่มีใครเล่นกับคุณ คือไอ้พวกเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ด้วย ผมหายากมากเลย คือสุดท้ายก็ได้เล่นคนเดียวเนี่ย
Suspected serial killer has escaped
เอ้ย ข่าวด่วน
maximum security prison.
ฆาตกรต่อเนื่องได้หนีออกมาจาก คุกแล้ว
Escaped in a blue sedan with tinted windows. If you see this car, report it to the police immediately.
โพลิสตำรวจบอกว่าจะมีไฟสีฟ้าอยู่ที่หน้าต่าง เมื่อเขาปรากฏตัว โอ้
Can I get a room one?
ขอห้องหนึ่งหน่อยครับ โอเคครับ โอ้ยอย่าบังสิเพื่อนทำงานอยู่ ช่วยกันทำงานก็ได้ <laughs> ทำไมเสียงแตงนี่มันต่างจากเสียงพูดเมื่อกี้เลย คนมา เอ๊ะ แปลกๆแฮะ ก็ห้องที่ มันไม่มีห้องสี่เอากุญแจอะไรก็ได้ให้เขา ก็ได้อะเดี๋ยว เออ มันไม่มีห้องสี่ โอ้ยอะไรโอ้ย Robux อะไรเราขึ้นมาจากไหน มันไม่มีห้องสี่เอากุญแจอะไรก็ได้เขาเฮ้ยแปลกๆพี่แปลกนะ เพื่อนเราว่าเราแปลกๆแล้วเกม มันมีบางอย่างใครนะซัด เหมือน Wi-Fi มันจะหายไป ไปที่ Maintenance Room เพื่อซ่อม โอ้ย คือถ้าเพื่อนรีบเพื่อนไม่มาซ่อมเลยล่ะ โอ้ยอย่าขวางกดไม่ได้ มันยังไม่ซ่อมเลย ไม่ได้เรื่อง นี่ รีบูทแล้ว ฮะเอาไปเลย ตัดตั้งไว้ ตัดตั้งไว้ฮะ เริ่มปวดหัวกับไอ้คนนี้เลย ฆาตกรมาฆ่าไอ้นี่ที ไม่ฆ่าก็ได้เราเนี่ยแหละฆาตกรนี่แหละแล้ว ดูเหมือนว่าท่อหนึ่งจะระเบิดนะออกไปซ่อมท่อ ซ่อมไหนโอเคไปซ่อมก็ซ่อม ไป เอ้า อยู่ไหนอะ เอ๊ะอยู่ไหนอะ ซ่อมตรงไหนยังไง เพื่อนซ่อมไหนอะรู้เปล่า เพื่อน ทำตัวมีประโยชน์หน่อยสิทำไมนิ่งกัน เอฟ เค กันหมดเลย ซ่อมไหนอะ เอ๊ะ แล้วตรงนู้นอะไรอะ มันก็อยู่ตรง maintenance room นะแต่ว่า มันข้างนอกเหรอ ข้างนอกเหรอหรือเปล่า เสียงอะไรอะเนี่ย เอามีคนซ่อมแล้ว เข้าไปเข้าในแล้วมันเริ่มจะหนาวแล้วโอเคมีคนซ่อมแล้ว ไป คืนที่สอง จบคืนแรกแล้วเหรอ เอ้ยน่าเบื่อเล่นเกมหน่อยดีกว่า น่าจะ <laughs> ขออู้งานนะเพื่อนขอเล่นเกมหน่อย เออหยิบบัวรดน้ำมารดน้ำต้นไม้เหรอ บัวรดน้ำอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่นี่นี่ โอเค ไป โอ้ยขวางเหลือเกิน อันนี้อันนี้ต้นอะไรเนี่ย <laughs> นี่มันตอไม้ชัด โอเครดน้ำ ขวางนักมาช่วยรดหน่อยสิไอ้เพื่อนเลว แต่ละคนเพื่อนร่วมทีมไม่ได้เรื่องกันเลยเนี่ย บอกเลยผมเล่นใน map อะไรเงี้ยหาเพื่อนร่วมทีมดีๆไม่เจอเลยอะ คือสุดท้ายผมก็เหมือนกับผมเล่นคนเดียวอะ คนหนึ่งออกเกมเหรอ โอ้โหแล้ว ผมต้องมาอยู่กับคนที่แบบ เฮ้ย เฮเด้ไปเอาไม้ถูพื้นมาทำความสะอาด ไม้ถูพื้นอยู่ไหนอะ นี่เหรอ หอยนี่นี่โอเค โอเค มาจากไหนเนี่ย คนนี้หลายรอบแล้วเนี่ยผมจะกดอะไรปุ๊บเขาก็มาแบบมาขวางเนี่ย เมื่อกี้ชนทีแบบหลุดเลยเนี่ย ทำความสะอาด เฮ้ยมีนี่ก็ดีนะ ฆาตกรแล้วไงอะ โดนไม้กวาดตั้งหน่อยไหม เอ๊ะอันนี้อะไรลีเดอร์ ประกาศ มี มีคนหายคนให้ขายตัวไป ใครโทรมา เออมาที่โรงจอดรถหน่อย ฉันต้องการให้ถือกระเป๋า โอเค เอา flashlight จากที่โต๊ะไปด้วย โอเคครับ มาแล้วครับ หอยโน่นั่นลงจอดรถเลย ลงจอดรถมัน รถเข้ามาทางไหนเด็กรู้จริงเลย ทางนี้แล้วมั้ง
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้ยเวอร์อะไรวิ่งวิ่งโอ้วันวันมันวิ่งเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
อยู่ดีให้วิ่งอะไรอ่ะ ฆาตกรแน่เลย
หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตาม
อยู่ดีมันก็แบบขึ้นวิ่งปุ๊บปุ๊บ
แกไปถึงที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
รอดยัง ก็รอดแล้วนั่นมาอะไรนะ ขอความช่วยเหลือจากพีซีอะไรสักอย่างเออ กด ขอความช่วยเหลือ ล้มเหลว คืนที่สาม ยังจะทำงานต่ออีกเหรอ เอ้ยไม่รู้สึกปลอดภัยที่นี่เลยเนี่ยต้องล็อกประตูแล้วก็กันหน้าต่างไว้แล้ว คงมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย โอเค แต่นี่ใช่บ้านเราไม่เหรอเราก็มาทำงานต่อนะเออ เออเราก็แปลกดีเรายังมาทำงานต่อทั้งที่ฆาตกรอยู่แถวบ้านเรา ไม่ใช่บ้านสิโรงแรม เราก็ยังจะทำงานต่อ ทีนี้เราก็มาดูแขกด้วย ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นหนึ่งของเนี่ยอะไรเต็มไปหมด โอ้ยลิฟต์นี่ที่โอเค อันนี้กดไม่ได้ ขอประตู เหมือนจะไม่มีใครอยู่แฮะ พังประตูเข้าไปอาจจะเจอปัญหาก็ได้พังเลยล่ะ อืมเออไม่มีให้กดเลย โอเค พังก็พัง เอ้ยอย่า โว้ย ฉันต้องเห็นอะไรแปลกๆอีกแล้วแน่เลย มันยังมืด เปิดไฟ เออ โอ้ยดูสิเละเทะไปหมดเลยฉันต้องความสะอาดยังมีเวลานะเพราะคุณ ทำอะไรได้มั้งอันนี้กด เออแค่เตียงเหรอ เออ เอ๊ะดูเหมือนว่า generator มันจะพัง แล้วถ้ามันพังแล้วเราใช้ลิฟต์ได้ไงเราใช้ลิฟต์ได้ไงอ่ะ ถ้ามันพังเนี่ย generator มันใช้ไฟใช่เหรอ ไอ้หลิวลิฟต์ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวถ้ามันพังเราใช้ลิฟต์ได้ไง โอเค จะต้องไปหยิบปืนหลังรูปภาพ เพื่อปกป้องตัวเอง หลังรูปภาพ ปืนเหรอ จริงดิ รู้ได้ไงว่าวิว โอ้ โอ้โห มีปืนจริงด้วยอ่ะ โอ้ เพื่อนหยิบเลย เรายิงไม่ค่อยแม่น หยิบดิ ไม่หยิบเหรอ ไม่หยิบเหรอ หยิบดิ ใครก็ได้หยิบเหรอ หรือว่าอะไร เพื่อนไม่หยิบอ่ะ มันขึ้นแล้วนะ คือผมยิงปืนน่าจะมีปัญหาอะไรไม่อยากยิง โอเคเพื่อนหยิบแล้ว เปิด พี ซี โอ้ยเพื่อนขวางตลอดเลยเนี่ย มันบังเนี่ย
The killer is seen to be heading towards Silverstone Hotel.
ดูเหมือนฆาตกร
Evacuate immediately.
มันได้เตือนไปที่ Silverstone Hotel มาเลย เออ เฮ้ยอะไร จะเข้าห้อง janitor room หรือจะวิ่ง เอาเพื่อนวิ่งอ่ะเพื่อนวิ่งอ่ะ เออซ่อน ซ่อนเถอะเพื่อนซ่อน วิ่งไม่น่ารอด วิ่งไม่น่ารอด เราว่าวิ่งไม่น่ารอดเราซ่อนดีกว่า เพื่อนมีปืนเนี่ยเหรอเรามายิงเลย เพื่อน ผมว่าซ่อนน่าจะปลอดภัยกว่าอีกนะ รอดไหม รอดไหมเนี่ย โอ้ลุงนี้หยิบปืนดีกว่า โอ้โห ถ้าเพื่อนวิ่งหนีจุกตูดขนาดนี้ ผมว่า ยิงได้เลยคุณชนะ Survival Ending เอ๊ะ รอดเหรอ อ้าว เอารอดเฉย What เออแล้วนี่ผมมาที่ไหนเนี่ย อันนี้อันนี้คนละ map เลยเนี่ย โอ้จบเกมคือพา map อื่นเหรอ โอ้โห แล้วนี้มัน map อะไรอะผมไม่ได้ดู อันนี้ออฟฟิศออฟฟิศ Experience เลยไง chapter หนึ่งสองสามสี่ คืออะไร chapter หนึ่ง โอเค เอ๊ะ เฮ้ย คนละที่เลยนี่มันที่ไหน เราใช้เป็นสอง อ๋อ chapter สองก็โรงแรม งั้นเมื่อกี้ chapter สามเหรอ เดี๋ยวมันไม่ต่อกันเลย เมื่อกี้เราแคมป์แล้วก็มาโรงแรม อ๋อนี่ไงมัน เนี่ยทุกเกมมันเชื่อมต่อกันจริงนะเนี่ย มี police camping chef hotel watch tower อ๋อนี่ chapter สามคือสถานีตำรวจ เอ๊ะแล้วผมอยู่ chapter ไหนเมื่อกี้ที่ warp ไป โอ้โห เออ อันนี้โรงแรมเหรอเฮ้ยเฮ้ยนี่โรงพยาบาล แป๊บนึงผมว่าเกมแปลกๆนะ มันดูไม่ค่อยเรียง chapter ไงไม่รู้ คือผมยังไม่รู้เลยในเรื่องมันเชื่อมโยงกันคือเราไปถ้า chapter หนึ่งคือเราไปแคมป์ chapter สองคือโรงแรม คือเกมนี้มันแบ่ง chapter ผมไม่น่าคิดเลยนะ ในเรื่องมันต่อกันหมดเลยเหรอ ทุกเกม เอาจริงดิโคตรซ่านี่คือทุกเกมมันต่อหมดโอเค ก็จบแล้วกับ Hotel ไม่รู้จะเล่น Experience เนี่ยแบบอื่นไหม ถ้าผมแบบหาเพื่อนร่วมทีมแบบเล่นด้วยกันได้จนจบเกมอะแบบเมื่อกี้ ไม่ใช่มาออกกลางเกมเนี่ยเหลือคนเดียว นี้ก็ไม่เอา โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า